ไม่ได้
อันนี้หกร้อยคุยว่าพันสองบอกว่าถ้า
แต่มึงเย็ดกูไปแล้ว
ถ้าเสร็จเร็วเนี่ยขอเบิ้ลนะ ก็คุยกันอย่างในไลน์เนี่ยผมก็เลยมา เพราะผมเจอคนแบบนี้หลายคนแล้วผมผมตีหม้ออะพี่ผู้ชายอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันว่าพันสองรอบหนึ่ง
อ่า ถ้าเสร็จเร็วอ่ะขอเบิ้ล
ขอเบิ้ล
อยู่อยู่ภายในเวลาสี่สิบนาที ได้ แต่นี่ผมจะเบิ้ลนะ
แล้วพี่จะเบิ้ลเขาเท่าไหร่
ก็จะเบิ้ลไงก็ยัง
ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม
ไม่ใช่พันอ่านได้ให้อ่าน ก่อนจะมาคุยรายละเอียดแล้วเพราะผมเคยเจอแบบนี้มาแล้ว
ถ้าจะเบิ้ลก็คือต้องจ่ายเพิ่มไง
พี่เพิ่งหกนาทีเหรอพี่เนี่ย
จริงๆแล้วจริง ๆเขาก็เขียนว่าน้ำหนึ่งใช่ไหมในนั้นน่ะ
ก็คุยกันแล้ว คุยกันแล้วในไลน์คุยกันในไลน์แล้ว
จริงๆ ถ้าพี่จะเบิ้ลพี่ก็ต้องจ่ายเขาเพิ่ม
ไม่ไม่ถ้าสองนาทีสองนาทีสามนาทีอย่างเงี้ยผมก็คุยแล้ว
อะไรสองนาทีสามนาทีอะไร ถ้าถ้าเบิ้ลน่ะมึงต้องจ่ายเพิ่มกว่าห้าร้อย
ดู ไปแจ้งตำรวจไปแค่นั้นอ่ะ
แจ้งตำรวจอะไร
จ่ายตังค์เขาก่อนสิ
แจ้งตำรวจไปดิก็นี่ไงขึ้นราคานี่ไง
แจ้งตำรวจอะไร
จ่ายตังค์เขา
ก็นี่หก
ไม่
ก่อน
ร้อย
ได้
มันก็ต้องพัน
เออ
ไม่
สอง
ไม่ป้าสองนาทีมันไม่ได้ไง
ได้
คนอื่นเขาสองนาทีเขาก็จ่ายไอ้เดียว
นี่ผมไม่จ่ายด้วยแล้วแล้วเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเจอที่อู่แค่นั้นเอง
ไม่ไม่
ไอ้เหี้ยสองนาทีให้หกร้อยก็บุญแล้ว
ไอ้สันดานมึงเจอประจานแน่ไอ้สัส
นี่
แล้วก็ลงกลุ่มเอา
ควยเอ้ย
ลงมาดิ
ก็ลงกลุ่มไปอ่ะ
กูยังให้แค่หกร้อยเสียดายเงินที่หายเลย
มีชื่อ
กูเนี่ยไม่ควรรับมึงไอ้สัส
จบจบจบ.